สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกคนเนาะเมื่อนี้มาพบมาพอกับเมย์สาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง เมื่อนี้ สาวเมย์ ได้ไปอ่านคอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้องว่าให้ไป รีวิวให้น้องเมย์ไปรีวิวอัน บ่าวไว้ให้เบิ่งด้นๆแน่ว่าซั่น ก็เลยสิ ขอมาสาวเมย์กะสิทำตามเนาะพี่น้องทำตาม เอฟ ซี ทุกคนเนาะ สิไปรีวิวบ่าวไว้อยู่เที่ยงหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สามีก็อยู่เที่ยงหน้าคือกันแล้วก็สิเมื่อ สิเมื่อแล้วค่ำแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยสิลงไปผ่านเที่ยงบ่าวไว้ไปแล้วก็สิไปรีวิวบ่าวไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ เอฟ ซี เบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแน่เนาะ แล้วก็ตามด้วยมีอ้ายคนหนึ่งที่เพิ่นคอมเมนต์สามีเข้ามาสามีก็ได้อ่านเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าให้รีวิวห้วยที่มีโงนหินเนาะ ที่สาวเมออกมามื้อนั้นเนาะ ให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า คือสิงามคือสิสวยเพิ่นว่าแนวนี้แหละเนาะ สาวเมก็ ไปรีวิวบ่าไว้แล้วแล้วก็สาวเมก็สิไปรีวิวห้วยที่มีโงนหินให้ เอฟ ซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้สาวเมกำลังสิเมื่อ เดี๋ยวไป เบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวเมกำลังสิ ลงไปเนาะพี่น้องลงไปเหือเทียงบ่าวไว้โอ้ยอยากมืดเนี่ยเด้อพี่น้อง จากเทียงสะเมไปหาเทียงบ่าวไว้ก็บ่ได้ไกลกันเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าบ่าวไว้เพิ่นสิได้อยู่หรือบ่เนาะยัน ยันเพิ่นบ่อยู่ คันสิอยู่ก็อยู่แต่แม่น้องวิเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวเมลบพาลงไปก่อนพี่น้อง แล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ของงัวของควายเพิ่นเนาะ อันนั้นเทียงเพิ่นพี่น้อง อันนั้นเทียงบ่าวไว้ อันนี้ แพนด้า น้องวิ คือเห็นตั้งแต่แม่แลพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้องวิแล้วก็ อันนี้ เดี๋ยวโอ้ย บ่าวไว้บ่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวไว้บ่อยู่บ่าวไว้เมื่อบ้านบ่ อันมีแต่แม่น้องวีแล้วก็ แล้วก็น้องวีแล้วก็แม่แลพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้สามีก็มาฮอดเที่ยงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สมุนเพิ่นหลายขนาดพี่น้องเอ้ย
บ่ว้าว
โอ้แม่น้องวีกะ
บ่มีจักไร
เพิ่นสินึ่งข้าวพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงพู
แห้งไรแห้งเห่า
บ่าวไว้บ่อยู่ สบายดีน้องวี โอ้ยเพิ่นนอนเปพี่น้องเอ้ยน้องวีก็ได้ อันนี้ก็คือเทียงบ่าวไว้เนาะบ่าวไว้เพิ่นบ่อยู่ เมื่อโอกาสได้อันรีวิวบ่าวไว้พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ <laughs> ก็ได้ โอกาสหน้าเพิ่นแล้วสิได้รีวิวเพิ่นเนาะให้ อันพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC เบิ่งเนาะ เพิ่นว่า ขอมาเพิ่นว่าไปรีวิวอันบ่าวไว้อันดนๆแหน่เพิ่นว่า สงสัยเพิ่นคิดฮอด เพราะว่าทีมงานบ่ได้ร่วมตัวกันจะดนแหละ
ยามหน้าไหนบ่
ยามหน้าแหละพุ่นแหล้วยามแลงพุ่นแหล้วจังสิเห็นกันอีก <laughs> เห็นกันรวมตัวกันเนาะ แต่นี่ก็ เทียงซัมเม่กับเทียงอันบ่าวไว้ก็อยู่ใกล้กันแต่ว่า ไผก็ต่างคนต่างลงหน้าเนาะพี่น้อง
มันบางป่าแน่บ่เห็น
แม่นบางป่าซื่อๆถ้าว่าบ่มีป่าก็คือสิแนมเห็นกันอยู่ตลอด เดี๋ยวสิพา เพิ่นลงไปเบิ่งโง่นหินห้วยบ้านเฮา เพิ่นว่าเพิ่นขอมาโอ้ยจะแม่นยังบ่แล้วอยู่เฮานะก็ได้ พี่น้องเอ้ย สวนบ่าวไว้พี่น้องเอ้ย บ่เห็นบ่าวไว้ก็เลยสิมา พาพี่น้องมาเบิ่งสวนบ่าวไว้พี่น้อง ท่าน อะไรพี่น้อง เพิ่นปลูกถั่วดินพี่น้องหรือว่าถั่วลิสงน่ะเองเนาะพี่น้อง ปีนี้เพิ่นปลูกขางนี่ อันขางไต่ลงไปผักหัวทั้งนั้นเพิ่นปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ย บ่าวไว้เพิ่นปลูกหญ้า นี่เลยพี่น้อง สวน สวนถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงน่ะเองนะพี่น้อง อันนี้สวนหญ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังปลูกเพิ่นน่ากะปลูก อันนี้ให้หน้าเพิ่นพี่น้องตะกะทงหน้าเพิ่นกะลายพี่น้องเอ้ย มืดเนี่ยเด้อพี่น้อง พูดละ โอ้สุดเลยพี่น้องเอ้ยอยู่บ่อนป่าหลายๆพุ่นแหละให้หน้าเพิ่นเนาะ หลาย ก็บ่ คือเป็นแนวนี้ มันบ่ออกได้นี่เนาะ โอ้ยมืดมืด ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ยาสเมพาลงไป รีวิว โงนโขดหินเนาะ อยู่ห้วยเนาะพี่น้องทางเมื่อ ตอนนี้กำลังสิลงห้วยพี่น้อง ห้วย อันนี้คือทึง ข้ามไปฝั่งนั่นก็สิเป็นเฮือนเป็นบ้านเนาะพี่น้องเป็นบ้านสามีเอง อันนี้ก็คือ ห้วยที่มีโขดหินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางเทิงก่อนเนาะ น้ำยังบ่หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำ ฝนตกกะพอแต่ลิ่นๆเนาะพี่น้องน้ำก็เลยบ่หลายว่าก็สิได้ประมาณนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าถ้าเวลาฝนตกแห้งๆนี่คือ เต็มหมดเลยแหละพี่น้องขึ้นฮอดไหนาของ ของบ่าวไว้พุ่นแหละพี่น้อง เวลาน้ำมาเนาะ เวลาเวลาน้ำหลายนี่ก็ สิขึ้นไปฮอดไหนาบ่าวไว้ที่สาเม เอ่อย่างผ่านมาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ สาเมก็ได้มารีวิวให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นขอมาเนาะอยากให้สาเมมารีวิวโขดหินเนาะ ให้เบิ่งแน่เพิ่นว่าเวลาน้ำหลายแต่ว่ามื้อนี้สาเมมา น้ำก็ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย น้ำก็ประมาณนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะโอกาสหน้าถ้าน้ำหลายๆท่วมโงนหินนี่ท่วมโงนหิน สาเมสิมารีวิวให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกรอบเนาะ เดี๋ยวสาเมสิ พาเบิ่งทาง นี่แหละพี่น้องเอ้ย อียา สามี ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ นี่แหละพี่น้อง เป็นสาย เป็นห้วยเนาะพี่น้องเขาเขาเอิ้น อันห้วยอันนี้เขาเอิ้นห้วยหยังนอ ห้วยโมงเนาะพี่น้องหรือว่า อันเป็นโงนหินนี่ก็เพิ่นเอิ้นว่าท่าวังถ้ำเนาะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อก่อนสิถ้ำสิเลิกกว่านี้เนาะพี่น้อง เมื่อก่อน ฝนตกน้อยพี่น้อง ฝนตกฝนตกหน่อยก็น้ำก็น้ำมากน้อยเนาะพี่น้อง น้ำมากยังบ่หลายเนาะ ถ้าว่าน้ำมากหลายนี่ท่วมหมดพี่น้องเอ้ยทั้งเทิงพอ อันนี้เพิ่นเอิ้นทาวังถ้ำเนาะพี่น้อง ธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ข้ามขึ้นไปทางเทิงนี่ก็สิเป็นบ้านเนาะพี่น้อง บ้านสาวเมแล้วก็บ้านสาวลาวเองเนาะใกล้ๆกันติดกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นหลังคา เดียวกันเนาะ เป็นลำห้วยโมง ห้วยนี่ สิไปสุดอยู่ สิไปสุดอยู่แม่น้ำโขงเนาะพี่น้องห้วยนี่นะ ห้วยลำนี่นะ สิไปสุดอยู่แม่น้ำโขง แบบสวยงาม มาฮอดนี่ เมย์สาวลาวก็จะได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะพ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมย์สาวลาวในเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจเพื่อให้สาวเมย์ทำคลิปต่อไปเนาะ ให้สาวเมย์ผ่านในไว้เนาะ ฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดคู่คู่คนบ่ว่าอยู่ ในประเทศ ประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะหรือ ต่างประเทศกะ ทางอเมริกาเนาะกะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในเด้อ มาฮอดนี่กะสิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สุขสบายดีหมดคู่คู่คนเนาะ สบายดี